อ่าแล้วก็สวัสดีกับท่านผู้ชมท่านด้วยนะ วันนี้มาพบกับเกมเกมใหม่อีกแล้ว ไม่เกมใหม่แล้วก็เกมเก่าก็ซีรีส์ Crash นี่แหละ แต่เป็น Crash Bandicoot ภาคแรกนี่เองมหากาพย์ของ Crash Bandicoot เลย ก็ขอโทษสำหรับ Crash Bash ที่ทำไม ไม่ลงต่อมาลงลงมาลง Crash Bandicoot ทำไม คือ แหมเกิดปัญหานิดหน่อยครับ คือปัญหาปัญหามันติดแค่อย่างเดียวจริงๆครับ ปัญหาคือขี้เกียจเล่นครับ <laughs> ขี้เกียจเล่น โอ้อยากจะบ้าตาย เปล่าแล้วก็ เล่น Crash Bash แล้วช่วงนี้เราทำ เกิดปัญหาหลายอย่างเลยก็เลยต้องไว้ก่อนจริงๆ แล้วเปิดอันนี้ไม่ได้เลยนะครับ ภาคแรกยังโหด ใช้อนาล็อกไม่ได้ครับ โอ้ แล้วจะเล่นไหวไหมเนี่ย อันอนาล็อกยังเล่นไม่ได้เลย งานงอกเลยครับ ภาคแรก จำไม่ได้แล้วปุ่มเยอะ น้องปู อืม ดีน้องปูนะ งานงอกเลยเล่นในนี้ไม่ได้ ชิบหายภาคแรก ไม่จำไม่ได้ เรียกว่าเขาเรียกว่า ปล่อยน้องปูนะครับ อืมโอ้ยชิงชิง โอ้ย โอ้กระเด็นหมดเลย ภาคแรกยังโง่ๆอยู่แคสยังหมุนเป็นอย่างเดียวโหชิบหายแล้ว แบบอู้ไม่ได้มาแล้ว วิ่งชนแล้วอย่างนี้ น้องเต่าครับ น้องเต่ากระเด็นนะอย่างนี้ หน้ากากชนอย่างเดียว หายแล้วครับ ไม่ได้เล่นนานนะ เอ้ยไม่ได้เสียดาย โอ้ได้เลยได้กล่องไม่ครบเลยเสียดายมาก พลาดไปหลายกล่องนะครับ เซ็งจริงๆ ผ่านแล้วสำหรับด่านแรก โดนโหพลาดไปสี่กล่อง หายเลยครับ เจออย่างนี้บางทีก็ไม่ไหวนะ แบบไปด่านที่สองเลย Jungle Roller ไม่ชื่อด่านรู้สึกถึงความเอ่อไม่มีอะไรมากตอนนี้ เอ้ย โอ้ โดนชน อึ๊บ นี่ เอ้ย แล้วครับชนระเบิดอะไรอย่างงี้ โต๊ะโต๊ะ สกัง ได้อีกอันครับ โอ้ อันแรกๆก็อย่างนี้ครับ อ้าไปแล้วหนึ่งตัว โอ้เสียดายอ่ะเสียดายอากูอากูกูไปหมดแล้วกูกูไปหมดแล้ว ช่างมัน เหยียบระเบิดเล่นครับ ภาคแรกนี้เขาบอกว่ายอดแห่งความยากครับ โอ้ยถึงจะยากขนาดไหนเราก็ไม่กลัว เพราะเราเคยเล่นน็อกมาแล้วเห็นอย่างเงี้ยเล่นเล่นน็อกมาแล้วนะ น็อกโดยไม่ใช่อนาล็อกนี่แหละเอ้ยเกือบ ขึ้นมาทำไม โดดครับกระโดดเลย อยู่หน้านี่นะ ไล่ไล่ ไล่สกังก่อนครับ มีอากูอากูสามตัวตกเหวไปก็เท่านั้น กลับไปฝึกเลยเอ้า เสียวคนลุก โอ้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  ไปหมดเลย โอ้ได้นี่มาอีกแล้ว สะพาน วิ่งได้สองอันแล้วขาดอีกอัน ไอ้เจ้าตะกังพวกนี้นี่โหมาบ่อยจังวะ มีเยอะเหลือเกิน เออ นั่นไง ลืมกระโดดโอ้แต่ไม่เป็นไรเสียอัพวัวกูได้ได้อัพมาอันหนึ่งนี่ถือว่าคุ้มนะผมพูดจริงๆ อืม ปิ้งโอ้มิส เอ็ดตัวแล้วครับสบาย อืม โอ้โห เจหน้าสวยครับ เจหน้าสวย ปิ้ง โจะโจะโจะ ปึ๊บ รู้สึกว่าแต่ละกล่องไอ้กล่องแบบนี้จะมีของเพิ่ม ถ้าผมนับ ไม่เอาครับไม่เอา save point โอ้ย save แทบเต็ม save ก่อนครับ ไม่ได้จริง เอาเอาให้จบสักสองด่านก่อนแล้วกันนะครับเราค่อยค่อยค่อยหยุดกันก่อน ไปครับไปไล่ โอ้ย โอ้ยขนลุกทุกทีเลยเจออย่างนี้ทีไร อุ้ยหืม เกือบ ต้องมาซ้อนเลยสองตัวเนี่ยเฮ้ย โอ้ด่านนี้พลาดไปกี่กล่อง ดูกันครับ เราอาจจะพลาดกล่องไปก็ได้อ้าวโอ้พลาดไปได้ไงครับสามกล่อง งงเลย แบบแบบ อีกสักด่านแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> ไม่ได้จริง เนี่ยด่านนี้แหละโห เป็นด่านปิดท้ายที่ดี บอกเลย สี่ห้า เจ็ดแปดเก้า นะเหลือสิบทีจริงๆด้วยครับ ปงปึงปึง โอ้ ล่วง ประตูนี้ก็ เกือบไม่ได้ อีกครั้งนับที่ไม่ได้เนี่ย ตึงดึง ดึง ไล่กันครับ ต้องต้องหมุน อี สองสาม อุ้ยเกือบ อืมมามาอะไรตรงนี้ เอ้าเวนครับ ได้ครับโอ้ มีสิบสี่ตัวแล้วเราไม่กลัว โจ๊ะโจ๊ะเลยอย่างนี้ โอ้ เวียนหัวไม่ใช่อะไร อีลิง วิเต่า ไม่ได้จริง เราต้องให้เต่าช่วยเราก่อนอย่างนี้ อืม เสียงหนามแม่งแหลม นั่นไงครับอืม อันเอาสองอันแล้วเฮ้ยไอ้นี่เอาไงครับ อือหือ หนึ่ง ต้องเหยียบจากด้านบนครับไอตัวนี้นี่มันโหดร้าย อือเกือบ โอ้ยกระโดดไม่ขึ้นไม่ขึ้น ไปไป เอ้าแม่งไปเหยียบโดนโอ้ยอย่าเดี๋ยวล่วง ไล่ก่อนไล่ที่ ไม่เอา ว่าแล้วครับ ผงกระโดดเล่นหน่อย เดี๋ยวไม่ตูดครับไฟไฟไม่ตูดมานี่แบบ ไม่ไม่ขำครับหัวเราะไม่ออก อ่าได้สามอันแล้วไปโบนัสลาวครับไปเอาไปเอาอัพ ไปเสียอัพก็ไม่รู้ ออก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  อืมอืมไม่ได้เราต้อง กักเก็บทุกอันอุ้ยแถมให้ครับของแถมไม่ได้เอา เก้าตัวแล้ว ไปเลย เก็บไว้เพื่อตาย โอเคครับ โอเคครับเราไปกันต่อ เนี่ยว่าแล้ว โป๊ะ ตัดไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยโอ้ ไปได้แค่นี้ครับ พลาดไปกี่กล่องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอ้าวมีวับมีเก้าแปดกล่อง ก็ ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะครับ part หน้านี้เจอของดี <laughs> ดูจากรูปแล้วไม่ไหวเอาละครับไปเจอกัน part หน้าโอเคครับขอบคุณครับ